สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเอเมอีกแล้วนะคะ ที่เพจเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้นะคะเอเมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในเรื่องที่ว่าหวังแล้วก็ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้ง แล้วจะทำอย่างไรดีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเนื้อเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ที่เอเมเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วเอเมก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อหัวข้อไลฟ์ในวันนี้นะคะเป็นเพลงของคุณพลพลนั่นเองนะคะจำไม่ค่อยได้แน่ชัดเท่าไหร่นะคะ ว่าน่าจะเป็นชื่อเพลงว่ายังยิ้มได้ของคุณพลพลนั่นเองนะคะ ซึ่งหวังแล้วก็ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้ง เราจะทำอย่างไรดีถ้าเป็นกรณีเช่นนี้นะคะ ซึ่งนะคะเอเมก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันสิ่งดีๆในฐานะเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังก็แล้วกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชีวิตของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตของเพื่อนๆเพื่อให้ชีวิตของเพื่อนๆดีขึ้นดีขึ้นได้มีความสุขมีความโชคดีมากขึ้นได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของความหวังนะคะเอมเมคิดว่านะคะในส่วนนี้ คำว่าความหวังกับความคาดหวังนะคะสองคำนี้เพื่อนๆหลายๆคนคงจะเคยได้ยินได้ฟังหรือเคยใช้กันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับความหวังนะคะเอมมี่เชื่อว่าคำว่าความหวังมันให้พลังงานที่ดีมากกว่านะคะมันให้ความรู้สึกที่ดีมากกว่าคำว่าความคาดหวังนั่นเองนะคะเพื่อนๆถ้าพูดถึงเรื่องความคาดหวังก็เหมือนเราคาดเข็มขัดหรืออะไรสักอย่างมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดรู้สึกคับข้องหรือมีความคาดคะเนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเมื่อเราทำสิ่งนั้นๆไม่สำเร็จหรือเราไม่ได้ดังที่เราหวังเราก็จะรู้สึกท้อถอยถอดใจยกเลิกไม่อยากที่จะไปต่อกับสิ่งสิ่งนั้นไม่อยากที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นต่อไม่อยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นๆต่อไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นเองที่เราอยากจะทำเราไม่อยากที่จะไปต่อเมื่อเรารู้สึกผิดหวังหรือรู้สึกไม่ได้เป็นดังใจที่เราหวังเอาไว้นั่นเองนะคะสำหรับความคาดหวังเอมี่คิดว่ามันเป็นไปในทางที่ให้พลังงานที่เป็นไปในเชิงลบนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคำว่าความหวังนะคะความหวังจะให้พลังงานในเชิงที่เป็นบวกในเชิงที่ให้กำลังใจแก่จิตใต้สำนึกของเราเสียมากกว่านั่นเองนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะเอมี่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไลฟ์ไลฟ์หนึ่งของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขนั่นเองซึ่งเป็นผู้ที่ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลซึ่งเป็นกฎสัจธรรมกฎธรรมชาติได้สำเร็จนะคะจนมีความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านและมีความสุขไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเองนะคะครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขได้แบ่งปันสิ่งดีๆเอาไว้ในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความหวังนะคะครูอีฟบอกว่านะคะ ในส่วนของความหวังนั้นมีความพิเศษหรือมีความมหัศจรรย์อยู่ด้วยนั่นก็คือความหวังไม่จำเป็นต้องใช้ความเชื่อแต่อย่างใดไม่ว่าเราจะมีความเชื่อในสิ่งนั้นๆที่เรากำลังทำอยู่ที่เรากำลังใช้ชีวิตนั้นๆอยู่ที่เรากำลังไปตามเป้าหมายหรือไปตามความฝันของเราอยู่นั้นก็ตามนะคะเราไม่ต้องใช้ความเชื่อแต่อย่างใดแต่เราสามารถที่จะมีความหวังกับสิ่งนั้นๆได้เราหวังว่าเราจะทำมันได้เราหวังว่าเราจะทำมันสำเร็จเราหวังว่าชีวิตเราจะต้องดีขึ้นเราหวังว่าเราจะมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆด้านเราหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราหวังว่าครอบครัวเราจะสุขสบายมากขึ้นเราหวังว่าเราจะมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินทางด้านการงานทางด้านความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะคะความหวังไม่ต้องใช้ความเชื่อแต่อย่างใดไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อหรือไม่ก็ตามแต่คุณสามารถที่จะมีความหวังได้อยู่เสมอนั่นเองนะคะในไลฟ์นั้นครูอีฟนะคะก็ได้แบ่งปันเอาไว้ว่าให้เรานะคะบอกกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะว่าฉันมีความหวังอยู่เสมอนั่นเองนะคะเพื่อนๆเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะเพื่อนๆเมื่อเราพูดกับตัวเราเองเรา self-talk กับตัวเราเองหรือเราบอกกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองว่าฉันมีความหวังอยู่เสมอนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะผิดหวังมันสักกี่ร้อยกี่พันครั้งก็ตามแต่เราก็ยังคงมีความหวังอยู่เสมอเรามีความหวังครั้งใหม่ของเราอยู่เสมอแต่เราไม่ได้คาดหวังเพราะว่าความคาดหวังมันเป็นพลังงานส่งคลื่นพลังงานที่เป็นลบที่เป็นพลังงานของความรู้สึกไม่ดีของความอึดอัดคับข้องใจเมื่อเรารู้สึกพลาดหวังหรือเมื่อเรารู้สึกไม่ได้ดังหวังเราจะท้อถอยถอดใจเอาเสียได้ง่ายๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆเราจงมีความหวังอยู่เสมอเหมือนในไลฟ์ที่ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขได้แบ่งปันเอาไว้นะคะเพื่อนๆทุกคนดังนั้นนะคะในส่วนที่ว่า นะคะเพื่อนทุกคนที่ว่าถ้าหากว่าเรานะคะมีความหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ความฝันของเราเป้าหมายของเราหรือว่าการรักษาความสัมพันธ์กับใครบางคนหรืออะไรก็ตามหรือความสัมพันธ์ต่างๆในครอบครัวหรือเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการรักษาสุขภาพหรืออะไรของเราก็แล้วแต่นะคะถ้าเรายังคงมีความหวังอยู่เสมอนะคะเราจะอยากที่จะไปต่อกับมันเราจะมีพลังที่จะไปต่อกับมันนั่นเองนะคะเพราะว่านะคะจากหัวข้อที่มีเอามาตั้งชื่อหัวข้อไลฟ์นี้จากเนื้อเพลงของคุณพลพลนั่นเองนะคะเพลงยังยิ้มได้ของคุณพลพลนั่นเองนะคะก็ที่ว่านะคะหวังแล้วก็ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งเราควรจะทำอย่างไรดีนะคะคำตอบง่ายๆนะคะที่เอเม นำมาฝากทุกๆคนนะคะ หรือนำมาแบ่งปันทุกๆคนก็คือ ถ้าเรานะคะหวังแล้วก็ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งก็ช่างมันนะคะ เราหวังใหม่อีกได้เสมอนั่นเองนะคะ ถ้าเราผิดหวังเราก็ตั้งความหวังใหม่อีก แล้วก็มีความหวังใหม่อีก ครั้งหนึ่งไม่ว่ามันจะผิดหวังแล้วก็หวังใหม่อีก เราผิดหวังแล้วก็หวังครั้งใหม่อีก เราผิดหวังแล้วก็หวังครั้งใหม่อีก เพราะอะไรนะคะ เพราะความหวังนะคะ เขาเรียกว่าความหวังเป็นแสงสว่างของชีวิต มนุษย์ทุกๆคนอยู่ได้ด้วยความหวังแต่ไม่ใช่ความคาดหวังนั่นเองนะคะเพื่อน ความหวังมันจะเป็นเหมือนแสงสว่างแสงทองที่ส่องนำทางให้ชีวิตเราและทำให้เราไปต่อกับสิ่งสิ่งนั้น ไปต่อกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นั้น ไปต่อกับงานงานนั้น ไปต่อกับเป้าหมายเป้าหมายนั้น ไปต่อกับความฝันความฝันนั้น ไปต่อกับอะไรก็ตามที่เรากำลังจะทำอยู่ได้ต่อไปนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราผิดหวังวันต่อไปเราก็มีความหวังใหม่อีก แล้วเราก็ทำมันต่อไปอีก วันถัดไปเราก็มีความหวังใหม่อีก เราตื่นลืมตาขึ้นมาทุกๆเช้า นั่นก็คือเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรามีความหวังครั้งใหม่ของเราได้เสมอในทุกๆวันในทุกๆวันในทุกๆเช้าของชีวิตได้นั่นเองนะคะเพื่อนทุกๆคน ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆลองนึกถึงภาพนะคะ ภาพสมมุติว่ามีคนนะคะที่ติดอยู่ในถ้ำหรือในอุโมงค์ที่มืดๆนะคะ ถ้าคนคนนั้นนะคะมีความหวังเขาก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาทางออกเพื่อไปพบกับปากถ้ำหรือปากอุโมงค์เพื่อไปพบกับแสงสว่างของเขาแม้ว่าวันนี้เขาเดินไปนะคะ ประมาณ 29 39 แล้วเขาก็ยังไม่พบทางออกนะคะ แต่ถ้าเขายังมีความหวังอยู่วันต่อไปเขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วเขาก็จะเดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปอีกเรื่อยๆ คนที่ทำอะไรต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ มันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคนสำเร็จนั่นเองนะคะ เมื่อเรามีความหวังเราก็จะทำมันต่อไปอีก เราก็จะไปต่อกับมัน แล้วก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ เดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าวันนี้เราจะยังไม่เจอทางออกนั้น เราก็จะเดินต่อไป เราก็จะเดินต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ จนในที่สุดก็จะต้องพบกับแสงสว่าง พบกับปากถ้ำ พบกับปากอุโมงค์นั้นจนได้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะ รักษาความหวังเอาไว้ จงมีความหวังเป็นแสงสว่างนำทางของชีวิตของเราต่อเนื่องต่อไปในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะผิดหวังสักกี่ครั้งเราก็มีความหวังครั้งใหม่ได้เสมอ เพราะทุกๆเช้าเราก็คือคนคนใหม่ ถ้าเรายังได้มีโอกาสมีชีวิตและลมหายใจอยู่ เราก็คือคนคนใหม่ เรามีความหวังครั้งใหม่ได้อยู่เสมอนั่นเองนะคะ อยากจะฝากเอาไว้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคน คนสำเร็จนะคะ ความลับของเขาก็อยู่ที่ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างต่อเนื่องและมีความหวังนั่นเองนะคะ เพื่อนๆทุกๆคน ซึ่งตรงข้ามกับความคาดหวังนะคะเพื่อนๆถ้าเรามีความคาดหวังแล้วเรารู้สึกผิดหวังนะคะไม่ว่าจะรู้สึกผิดหวังกับชีวิตผิดหวังกับผู้คนผิดหวังกับความสัมพันธ์ผิดหวังกับเป้าหมายกับชีวิตหรืออะไรก็ตามนะคะถ้าเรามีความคาดหวังเราจะไม่มีพลังไม่มีกำลังใจที่จะไปต่อเราจะรู้สึกท้อแท้ท้อถอยหมดไฟแล้วเราก็จะไม่ยอมที่จะลุกแล้วก็เดินหน้าต่อไปอีก อย่างเช่นนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในถ้ำนะคะในถ้ำมืดๆในอุโมงค์มืดๆแล้วเขาคนนั้นมีความคาดหวังว่าเขาจะพบปากอุโมงค์หรือพบปากทางพบช่องทางพบแสงสว่างเขาก็จะเดินต่อไปต่อไปเมื่อเขาไม่พบแล้วเขาก็จะหมดกำลังใจเขาอาจจะนั่งลงทดท้อแล้วก็ยอมจำนนต่อโชคชะตาอยู่ภายในถ้ำนั้นโดยไม่ยอมสร้างความหวังครั้งใหม่ขึ้นมาแล้วพาตัวเองลุกเดินออกไป ลุกเดินต่อไปต่อไปเรื่อยๆจนพบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือปากถ้ำหรือปากอุโมงค์ได้ในที่สุดนั่นเองนะคะอันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นพลังงานลบๆจากคำว่าความคาดหวังนั่นเองนะคะแต่ถ้าพลังงานทางด้านบวกจะเป็นคำว่าการมีความหวังนั่นเองนะคะเอมีเชื่อว่าคำว่าความหวังกับความคาดหวังนะคะเอมีก็ได้ลองไป search หรือไปค้นหานะคะในพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานแล้วนะคะแต่ก็ไม่พบคำคำนี้แต่อย่างใดนะคะแต่เอมีเชื่อว่าคำว่าความหวังนะคะความหวังมันจะเป็นความคาดหมายเอาไว้นะคะว่าสิ่งสิ่งนั้นจะต้องดีหรือจะต้องสำเร็จได้นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ความหวังนะคะจะเป็นความหมายที่มันให้คุณค่าให้พลังงานที่ดีๆกับจิตใต้สำนึกของเราเสียมากกว่านั่นเองนะคะแต่ความคาดหวังมันจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับเราคาดเข็มขัดหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันจะรู้สึกอึดอัดคับข้องใจแล้วเมื่อเราไปถึงทางตันไปถึงทางที่เราทำไม่สำเร็จหรือผิดพลาดผิดหวังหรือไม่เป็นดั่งใจหวังพลาดหวังอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เราไม่มีกำลังใจไม่มีกำลังไม่มีพลังที่จะไปต่อข้างหน้าได้นั่นเองนะคะดังนั้นทุกๆคนนะคะจงใช้ความหวังเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเมื่อคุณหวังแล้วก็ผิดหวังมาหลายๆครั้งคุณก็ตั้งความหวังใหม่อีกคุณก็ตั้งความหวังใหม่อีกคุณก็เดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปมีความหวังครั้งใหม่เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่คุณก็คือคนใหม่และเรามีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุขและมีความโชคดีในทุกๆวันได้เราก็เป็นคนใหม่ที่มีความหวังครั้งใหม่ตื่นเช้าลืมตาขึ้นมาอีกเราก็เป็นคนใหม่ที่มีความหวังครั้งใหม่ในทุกๆวันก็ตั้งความหวังมันไปเรื่อยๆตั้งความหวังใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าความหวังนั้นมันจะสำเร็จบรรลุผลและเป็นความหวังที่เราสมหวังได้ในที่สุดนั่นเองนะคะเพราะว่าเคล็ดลับของคนสำเร็จก็คือทำทุกอย่างอย่างต่อเนื่องนั่นเองเมื่อเราหวังแล้วหวังอีกหวังแล้วหวังอีกจนกว่าเราจะสมหวังนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับหัวข้อไลฟ์นะคะที่ว่า หวังแล้วก็ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งนะคะเพื่อนๆในบทเพลงนี้นะคะเอมี่ก็อยากจะบอกว่าเราควรจะทำอย่างไรดีเราควรจะมีความหวังครั้งใหม่ทุกๆครั้งที่เราตื่นลืมตาขึ้นมาในเช้าวันใหม่ขอให้เรามีความหวังครั้งใหม่ทุกๆครั้งที่เราผิดหวังขอให้เรามีความหวังครั้งใหม่มีความหวังครั้งใหม่มีความหวังครั้งใหม่ไปอีกเรื่อยๆเพราะว่าความหวังนั้นมันให้พลังงานที่ดีมันให้พลังแก่จิตใต้สำนึกของเราและมันเป็นพลังงานที่จะนำความสุขมันนำแสงสว่างนำความสุขนำความโชคดีมาให้กับชีวิตและจิตใจของเราให้เรามีพลังที่จะไปต่อกับมันกับสิ่งสิ่งนั้นกับความสัมพันธ์นั้นๆกับการงานนั้นๆกับเป้าหมายนั้นๆกับความฝันนั้นๆกับความสำเร็จนั้นๆที่เรากำลังจะมุ่งหน้าต่อไปได้ขอให้เราทุกคนจงมีความหวังอยู่เสมอในทุกๆวันและในทุกๆสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกๆคนก็ตอบต่อคำถามที่ว่านะคะหวังแล้วก็ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งเราควรทำอย่างไรดีเราควรมีความหวังครั้งใหม่อยู่เสมอจนกว่าเราจะสมหวังในที่สุดนั่นเองนะคะครูอีฟได้กล่าวเอาไว้ในอีกไลฟ์หนึ่งมีชอบมากเลยนะคะเป็นในส่วนที่ว่า Happy Ending นั่นเอง Happy Ending คืออะไรก็คือเป็นในลักษณะที่ว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นจะสำเร็จด้วยดีเสมอนะคะเพื่อนๆทุกคนในไลฟ์นั้นนะคะเอมี่ก็ หยิบยกออกมาเพียงบางส่วนนะคะจะมีคำกล่าวนะคะประโยคที่เรานะคะพูดดีๆพูดเขาเรียกว่าสั่งจิตใต้สำนึกของเราหรือชี้แนะจิตใต้สำนึกของเราด้วยประโยคที่ว่าทุกสิ่งที่ฉันทำสำเร็จด้วยดีเสมอถ้ามันยังไม่สำเร็จแปลว่ามันยังไม่จบเพราะว่าทุกอย่างมันจะ happy ending เสมอนะคะเราจงมีความหวังอยู่ในใจของเราเสมอเหมือนในไลฟ์นั้นที่ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขได้แบ่งปันสิ่งดีๆเอาไว้นะคะเพื่อนทุกคนขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนมีความหวังอยู่เสมอไม่ว่าเราจะผิดหวังอีกสักกี่ครั้งก็ตามเราจงมีความหวังครั้งใหม่อยู่ในหัวใจของเราเสมอบอกกับจิตใต้สำนึกของเราไปเลยนะคะว่า เรามีความหวังอยู่เสมอหรือฉันมีความหวังอยู่เสมอแล้วคุณจงไปต่อกับความหวังที่ดีงามกับความสุขกับความสนุกสนานภายในใจของคุณในการทำสิ่งนั้นๆให้มันบรรลุเป้าหมายให้มันสำเร็จไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยความหวังที่ดีงามในหัวใจในจิตใต้สำนึกของเราทุกๆคนนั่นเองนะคะขอ ให้ทุกๆคนนะคะประสบแต่ความสุขความโชคดีและความสำเร็จมีความมั่งคั่งในทุกๆด้านด้วยกันทุกๆคนนะคะสำหรับไลฟ์นี้เอมี่ก็ขอแบ่งปันสิ่งดีๆเอามาเล่าสู่กันฟังเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าไลฟ์นี้และทุกๆไลฟ์นะคะทุกๆโพสต์ในเพจเล่าสู่กันฟังจะเป็นประโยชน์ให้กับชีวิตของเพื่อนๆได้มากๆนะคะให้เพื่อนๆได้ลองเอากลับไปคิดดูแล้วเอาไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆทุกๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมีความโชคดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้เอเมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในขณะนี้และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ย้อนหลังด้วยนะคะและขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังในทุกๆช่องทางนะคะไม่ว่าจะ YouTube Facebook นะคะหรือ Line Official Account ก็ตามขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่กดติดตามและขอบคุณผู้ชมทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไปแล้วนะคะส่งท้ายด้วยบทเพลงดีๆขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนกับชื่อเพลงเพลงนี้นั่นเองก็คือเพลงโชคดีนะคะเพื่อนๆทุกคนส่งท้ายเอาไว้ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขมีความโชคดีดึงดูดแต่สิ่งดีๆความมั่งคั่งทุกๆด้านความสำเร็จและโชคลาภทุกๆด้านเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นไปรับฟังดนตรีเพราะๆเพลงเพราะๆเพลงดีต่อใจด้วยการส่งท้ายไลฟ์นี้แล้วพบกันในไลฟ์ครั้งถัดๆไปนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขมีความมั่งคั่งทุกด้านในทุกๆคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
จะหลับตาภาวนาด้วยคำขอธรรมดาใครคนนั้นบนท้องฟ้าช่วยบันดาลพรลงมาขอให้เธอ เจอแต่ความโชคดี ให้เธอนั้นสบายกายบวกกับความสบายใจตื่นขึ้นมามีเวลาให้ตัวเองหัวเราะได้อยากให้เธอ เจอแต่ความโชคดี เพราะว่าความสุขของฉันมันเกิดจากที่เธอนั้นมีความสุขอยู่ทุกที เลยต้องขอให้วันนี้ฝนไม่ค่อยตก ขอให้วันนี้ฟ้าอากาศดี ขอให้ช่วงเวลาที่เธอเดินผ่านฉันวันนี้เธอกำลังยิ้มอยู่ ขอให้วันนี้เธอมีความสุข ขอแค่วันนี้ฉันได้เฝ้าดู ก็เพราะช่วงเวลาที่เธอยิ้มเธออาจยังไม่เคยรู้ว่ามันดีสักแค่ไหน กับหัวใจของฉัน ให้วันนี้ได้เจอเธอให้พรุ่งนี้ยังพบเธออีกกี่วันก็ได้เจอเธอคนนี้เสมอเพราะว่าเธอ คือความโชคดี เพราะว่าความสุขของฉันมันเกิดจากที่เธอนั้นมีความสุขอยู่ทุกที เลยต้องคอยวันที่ฝนไม่ค่อยตก คอยวันมีฟ้าอากาศดี คอยช่วงเวลาที่เธอเดินผ่านฉันวันนี้เธอกำลังยิ้มอยู่ คอยวันนี้เธอมีความสุข ขอแค่วันนี้ฉันได้เฝ้าดู ก็เพราะช่วงเวลาที่เธอยิ้มเธออาจยังไม่เคยรู้ว่ามันดีสักแค่ไหน กับหัวใจของฉัน เลยต้องคอยวันนี้ฝนไม่ค่อยตก คอยวันนี้ฟ้าอากาศดี คอยช่วงเวลาที่เธอเดินผ่านฉันวันนี้เธอกำลังยิ้มอยู่ คอยวันนี้เธอมีความสุข ขอแค่วันนี้ฉันได้เฝ้าดู ก็เพราะช่วงเวลาที่เธอยิ้มเธออาจยังไม่เคยรู้ว่ามันดีสักแค่ไหน กับหัวใจของฉัน
จบแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ